นี่เป็นการทำบัตเตอร์เค้กครั้งแรกของศุภนุชค่ะ สูตรนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเชฟโจค่ะ รสสัมผัสของบัตเตอร์เค้กในสูตรนี้จะมีความหวานกำลังดี นุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ มาชมขั้นตอนการทำกันเลย ร่อนแป้งเค้ก หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม ใส่ลงไปในชามผสม ในคลิปนี้ใช้แป้งเค้กตราบัวแดง จากนั้นใส่เกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็ร่อนน้ำตาลไอซิ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมลงไป ใส่ไข่ไก่ สอง ฟอง น้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบแปด กรัม จากนั้นเติมนม สี่สิบหก กรัม วานิลา หนึ่ง ช้อนชา แล้วก็ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันประมาณ หนึ่ง นาที เมื่อตีส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้ว ก็จะใส่ เอส พี ลงไป สิบเอ็ด กรัม นำ เอส พี ปาดไว้ตรงปลายตะกร้อไฟฟ้า แล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง จะใช้เวลาในการตีประมาณ สี่ นาที เร่งจากสปีดต่ำไปจนสปีดสูงเลยค่ะ จากนั้นก็จะใช้ไม้พาย ค่อยๆปาดรอบๆชามผสมลงมาข้างล่างแล้วก็ตีต่อไปค่ะ จนกระทั่งขึ้นเนียนฟูแบบนี้เลย เมื่อตีจนเนียนฟูแบบนี้แล้ว ก็จะปาดรอบๆขอบของชามผสม จากนั้นก็จะนำเนยจืดละลาย หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม เทใส่ลงไปให้เป็นทางยาวแบบนี้ ทยอยใส่เนยแล้วก็ตีไปเรื่อยๆ ใส่ไปตีไปจนกระทั่งใส่เนยลงไปทั้งหมด จากนั้นก็จะตีส่วนผสมทั้งหมดให้เนียนต่อไปอีกครั้ง จะใช้เวลาประมาณ สี่ นาทีค่ะ เมื่อตีส่วนผสมจนเนียนขึ้นฟูแบบนี้แล้ว จะใช้ไม้พายปาดรอบๆขอบของชามผสมอีกครั้ง ให้ส่วนผสมทั้งหมดรวมและเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นจะวอร์มเตาอบไว้ที่ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส แล้วเตรียมถาดฟอยล์ที่มีขนาด สิบเอ็ด คูณ ยี่สิบสาม คูณ หก เซนติเมตร เทส่วนผสมทั้งหมดใส่ลงไป แล้วใช้ไม้ปลายแหลมจะเกลี่ยส่วนผสมทั้งหมดให้ไล่ฟองอากาศออกมาค่ะ จากนั้นก็จะต้มน้ำให้เดือด แล้วก็จะเติมน้ำร้อนใส่ลงไปในถาด สี่ร้อย มิลลิลิตร แล้วนำเข้าเตาอบด้วยไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส เปิดไฟบนไฟล่างเป็นเวลา สี่สิบ นาที นำถาดออกมาแล้วก็รินน้ำออกไป จากนั้นจึงนำเข้าอบต่อเป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ เมื่ออบจนครบเวลา ห้าสิบห้าถึงหกสิบ นาทีแล้วนำออกจากเตาอบแล้วพักไว้ในตะแกรง เช็คความสุกของเนื้อเค้กโดยการจิ้มไม้ปลายแหลมลงไปค่ะ ถ้าไม่มีของเหลวติดมาแสดงว่าสุกดีแล้ว แล้วนำออกจากถาดฟอยล์ เมื่อรอจนเย็นสนิทดีแล้วนำฟิล์มถนอมอาหารมาห่อบัตเตอร์เค้กให้แน่นเลยค่ะ จากนั้นจะนำไปแช่เย็นข้ามคืนก่อนที่จะตัดเสิร์ฟ หลังจากหนึ่งคืนผ่านไปก็นำออกจากตู้เย็นแล้วมาตัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ บัตเตอร์เค้กครั้งแรกของศุภนุชก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะนำไปเสิร์ฟได้แล้วค่ะ เมื่อตัดออกมาแล้วเนื้อสัมผัสของเค้กด้านล่างจะดูแน่นและคล้ายที่จะเป็นไต แต่รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ มีความหวานกำลังดี และมีกลิ่นหอม ใครที่เคยทำบัตเตอร์เค้กแล้วประสบความสำเร็จออกมาดีก็สามารถมาเขียนคำอธิบายไว้ที่ใต้คลิปได้นะคะ เพื่อเป็นการแบ่งประสบการณ์ของการทำบัตเตอร์เค้กร่วมกันค่ะ ศุภนุชก็จะลองทำในครั้งต่อๆไป และครั้งต่อไปอาจจะไม่ใส่ เอส พี ค่ะ เพื่อจะได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคนที่ต้องการทำบัตเตอร์เค้ก ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีค่ะ